ชุบครับโอ้ยเดี๋ยวขอลบก่อนขอลบก่อน,อโ,อนโอ้หน้าเหลืองนี่โอ้ยแม่งตกกระจายหมดครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้เรามีโหมดใหม่นะครับที่ในส่วนของกิมเขัาเดตให้นะครับซึ่งดาวน์โหลดเสร็จนะครับแล้วก็ให้เล่นฟรีด้วยนะครับนั่นคือโหมด b a c k ็อ c ดา o w n นั่นเองโอ้โหก็ขอเลือกเป็นสไน p ์ค <'ve> <Snake S 2> รับสไน p ์แต่เราจะให้ s n i p e ดีไหมนะับ ในแอฟริกาเอร์ธนะครับในออกทเบอร์1 9านะครับมีในส่วนของตัวประกันโดนจับไว้นะครับ <15 45 S 1> จากการชลนละมุนอยู่โดนจับมา้วยตึกอาคารนี้เรามีเวลาไม่เยอะนะครับให้หน่วยเลนเจอร์และหน่วยจุดโจมนะครับ แล้วก็ให้เราคอนคอนไวย์บเข้าไปที่จุดเดลต้านะครับจากนั้นหน่วยเลนเจอร์ก็จะโถมเข้าไปผมพบทุนนะครับอ่าคลิปหายละกดใส่คลิปไม่ทันครับเราโหดูครับ แบ็คของดาวนะครับเกมเดลาฟอ์สนะครับ <Roger. S 1> ผมไม่ได้เห็นเกมที่บรรยากาศแบบฟิลลิ่งสวยๆแบบนี้มานานแล้วนะครับมาโอสกิปไม่ได้เลยยาวเลยคราวนี้มหากราบเลยอ๋อยูนิตอิมโพสิชันถึงตำแหน่งแล้ว เราถึงได้ทาเก็ตโซนแล้วนะครับระวัง RPG นะโอ้เขาขับนิ่งมากเลยครับแต่พาะเราขับเองเนี่ยโหกว่าจะนิ่งได้ก็วนไปเยอะเลยครับพอตัวนี้คล่องคล่องตัวดีนะมา โอ้ระเบิดจบเลยครับหลอกเรียวยิงจากไหนครับมีเหรอโดนยิงจากไหนวะเฮ้ยเราเราโดนยิงครับเราโดนยิง

ใช้เปลืองครับ <c oughs> ยังไม่ทำอะไรเลยคิวเวลาสองปิดไฟฉายก่อน <c oughs> ขออีกสักนิดครับแหน่ พ่งได้ยินเสียงสนลยลั่นไปเม็ดหนึ่งครับขอจะเปิดประตูไหมครับรีโรดโอเคโดยเลเจอร์มาแล้วครับพราเราเคลียร์พื้นที่ทางไหน หมดไหมไม่หมดไม่หมดโอ้โยวิงเวนเอ้ยวิง waiting for resource โอ้โหมีมีค่โอ้ววโหมึมส,สุดขอดูมินิแมปกันครับเราเราเรียบร้อยอยังนี่ขอบคุณครับผม กำลังชุบครับโอ้ยเดี๋ยวขอลบก่อนขอลบก่นอกนโอ้นหน้าเหลืองแทงคิ้วแทงคิ้วแม่งยิงอยู่ไหนวะยิงอยู่ไหนเพื่อนไม่มี ไปแล้วครับไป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 อีก74เมตรโอ้เหนื่อยครับอีงมากเหนื่อยโอ้โหอาร์พีจีโอไม่ใช่โอูเวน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 ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ย โอ้ขอโทษเพื่อนโอ้ไม่สมจริงจัดชุบหน่อยอิมใครว่าชุบหน่อยผมขอโทษโอ้โหยิงเต็มเม็ดเลยครับผมขอโทษเ้ยผมยิงเพื่อนชิบหายไอเวนเอเวนไม่น่าคบเลยยิงเพื่อน โอ้ยิงเพื่อนอีกแล้วโดนอีกแล้วเหรอผขอภยัยสองรอบเลยโหใครเป็นสไนเป็งดีๆนะเนี่ยคบเลงไมด่ดีเพื่อนเพื่อนตายเอาง,ง่ายๆเลยนะครับเนี่ยสมจริงเกินครับเ่ ด้านอยู่ในห้องครับอยู่ในห้อง <S <S โอ้ย,อยเดี๋ยวขอญาตขอญาตเคลียร์เคลียร์รีโดกันทป๊บหนึ่งใจเย็นใจเย็นโ้ย ได้ไหมน่ะเดี๋ยวเราชุบเดี๋ยวเราช่วยเพื่อนคนนี้นี่โหโอยเกือบตายเป็นไงเพื่อนไปไหมแดดดิดแดดดิดแดดดลลุยอืม ได้เรียบร้อยไหมเรียบร้อยเนาะรีขอรีโหลดกันครับไม่ใช่รีโหลดอ่าขอพันแผลบ๊บนึงครับนี่นี่นี่นสนแนเปเปอร์มีประโยชน์นแล้วครับสองเม็ดใครใครดาว เพื่อนเอาเหรออุอ้ยวิงไอเวนเล่นอะไรกันข้างบนวิงเลยโอ้ยโอ้เออเลยครับวิงเรียบร้อยอยิงกินเองนะโว้ยเลือดไหลน่านี่นี่ยิงมาแล้วนี่มาใหม่เหรอโอ้มีรีบอลด้วยเหรอ เรียร์เครียร์เครียร์อะไรเข้าทางนี้ได้เหรอออ้ยไหวไหมเพื่อนโอ้ยมีการโดนกันได้อีกขอยัดเฮี่ิ้งเฮลลิงก่อนเดี๋ยวนะเพื่อนใจเย็นโอ้ยอยู่ในห้องเหรอ นี่หนึ่งเรียบร้อยอยู่ดีอยู่ดีอเอ๊ะเซตาเตน่งเคลียร์สองเล็กเล็กแปดไปเรียบร้อยครับ ยังเขียวอยู่เลือดเรายังเขียวอยู่โอ้โห<อ>หมดแมน่นโอ้นานโหดว่ะเอาจริงโอ้ยแม่งตกกระจายหมดครับตกกระจายหมดโอ้ กระจายหมดครับเจ้าดีโลนล้ครับเพลงอะไรของเขาครับเฮ้ยอะไรอ้ออันนี้ยิงมปนทิยวอันนี้รับขานเขาอะไรก็ไม่รู้ว่าเพลงมันมีมีมาให้อะไรสอง ในห้องนี้ไหมไม่มีอาไม่ใช่ห้องนี้เหรอโอ้ขอบขอบคุณครับโอ้ยเขาเอาอะไรไเราไปเขาแชร์ของครับเขาให้อะไรเราให้ยาหรือกสุนครับอขออย่างเดียวครับเขาให้ยาเรา ขอบคุณครับมันจะมาทางเดียวใช่ไหมมันจะมาทางเดียวใช่ไหมทางลงอย่างไรครับลืมละทางนี้ไหมไม่ใช่เฮ้ยเกือบแล้วทีมเราโอเ,เกือบเกือบ โอโหเล็งไปเพื่อเราหายหมดเลยนะเมื่อกี้แมผมไปข้งางล่างก่อนครับรู้สึกว่าไปพิษเป็นภัยครับรู้สึกว่าเปพิษเป็นภัยต่อตอนเองนะครับอะไรอะไรในห้องนี้เหรอเปลี่ยนเราเปลี่ยนทางครับอันตราย อีก2นาทีครับเราต้องอยู่นี่2นาทีครับมีตรงไหนให้เราเข้าง่ายๆไหมเรากยังอยู่ตรงนี้2นาทีครับไม่น่าจะมีข้างหลังเนาะโอ้วิงครับขออนุญาตเพื่อนวิงวิงไปนี่ สวยเลยนะครับเพื่อนเนี่ยไะยิงไปแล้วแม่แม่นเนี่ยอุ้ยตกใจลั่นมามีเดี่ยงครับเสียงเหมือนนั้นนั่นเลยตรงนี้เหรอจริงวะไปไม่ใช่ ไเวนโอ้ยกูคิวเพื่อนไอเวนเนี่ยโอ้ยคิวเพื่อนขอโทษเพื่อนเพื่อนฟื้นได้ไหมฟืนอยู่ครับโหมาเป็นตับเลยครับเรียบร้อยนี่เห็นแต่หลังก็เอารีโรด โอ้เยอะครับเยอะโอ้มันรีห้าสิบวีครับโอ้แม่งพลิว้วว่ะนี่ยิงรอดเพื่อนโอ้ยเกือบ <c oughs> โอ้มันยิงเพื่อนได้ด้วยโอ้โหน่ากลัวครับน่ากลัว <c oughs> อย่าไปยิงชัดนะเวย้ย <c oughs> น่ากลัวครับมีเพื่อนดาวไหม ไม่มีไม่มีเพื่อนดาวครับมงมงก่อนครับโมไม่มีถังซัพพลายด้วยแล้วเราจะเพิ่มกระสุนกันยังไงครับรือหรือเพิ่มไม่ได้เลยมีหน่วยที่แบบประมาณว่าไปฉกกระสุนกับพวกที่ลมไหมครับเนี้ยเพื่อจะมาแจกเพื่อนอย่างเงี้ยนะครับโอเค ไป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 ,ไปโอเคโอ้หเศษแรกจบไปกับความสวยงามครับแหมเราก็แอบลุ้นอยู่นะครับว่าเราจะรอดไหมนะครับเดี๋ยวกันใหม่ครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ see you อันนี้ เราจบเซตแรกไปนะครับต่อด้วยเซตสองนะครับจบไปด้วยสกอร์เอ็กซ์เรนสุดยอดเลยครับทีมเรา